ขอต้อนรับเข้าสู่ MinervaSpiritual ค่ะสำหรับคลิปวันนี้จะเป็นเหมือนกับการให้กำลังใจกันนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังเผชิญหน้ากับชะตาชีวิตที่คุณกำลัง transform ตัวเองจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งหรือการเปลี่ยนแปลงที่มันเหมือนน้ำกระเพื่อมไหวเบาๆอาจจะดูไม่ได้หนักมากแต่ส่งผลกับจิตใจหนักเหลือเกินนะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลายากๆที่เราจะมีโอกาสได้เจอสัก สามสี่ ครั้งในชีวิตหนึ่งนะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะมีโอกาสได้เจอเยอะสักหน่อยหนึ่งจนเริ่มจะชินแล้วก็ชาไปแล้วนะคะกับวิกฤตหรือว่าปัญหาสิ่งต่างๆที่โชคชะตาเนี่ยแรนดอมเข้ามาให้เราได้ประสบพบเจอนะคะแต่ว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันล้วนจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ ผลในระยะยาวปลายทางของเราเสมอค่ะไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็ตามหากจิตใจของเราเนี่ยมีความกลัวมีความรู้สึกท้อมีความรู้สึกว่ามันจะไปต่อไม่ได้มีความรู้สึกว่าเรามองเห็นปัญหาหนักกว่าปลายทางที่เราต้องการจะได้รับ ปัญหาเหล่านั้นนะคะก็จะยิ่งทวีคูณความยิ่งใหญ่ความน่ากลัวความยุ่งยากที่จะก้าวผ่านเข้าไปทุกทีดังนั้นเวลาที่ดอกบัวเนี่ยจะเติบโตค่ะดอกบัวมันไม่ได้มาถามว่าพื้นที่ที่มันโตเนี่ยมันเป็นกลางสระริมสระ หรือว่าต้นน้ำหรือว่าปลายน้ำมันก็โตขึ้นมาของมันตามความน่าจะเป็นที่มันจะต้องใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามากระทบ ตัวกลีบเลี้ยงที่ห่อหุ้มดอกบัวไว้อะค่ะมันก็จะปกป้องดอกบัวเป็นอย่างดีจนกว่าจะโผล่พ้นน้ำจึงจะเบ่งบานดังนั้นจิตใจของเราเนี่ยเราก็ต้องมี สิ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถรู้สึกถึงการปกป้องพลังงานในตัวเราเองอะค่ะเหมือนกับกลีบของดอกบัวที่ช่วยโอบอุ้มกลีบดอกบางๆของนางเอาไว้จนกว่าจะโผล่พ้นน้ำความงดงามที่อยู่ข้างในเนี่ยมันถึงจะฉายแสงออกมาให้เห็นจิตใจของเราถ้าหากไม่มีสิ่งใดเข้ามา คอยเตือนให้เราตระหนักถึง สิ่งที่สำคัญที่อยู่ภายในมากกว่าภายนอกเนี่ยมันก็ย่อมทำให้ความรู้สึกเรรวนของ ปัญหาที่เข้ามากระทบเนี่ยมันทำให้จิตใจของเราไม่หนักแน่นนะคะแต่เวลาที่เรารู้ว่าปัญหาทุกอย่างเรื่องราวทุกอย่างในชีวิตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็จากไปแต่ตัวเราเนี่ยยังคงอยู่ แต่เราจะอยู่ในรูปแบบไหนหลังจากที่จบปัญหานั้นแล้วต่างหากคือสิ่งที่สำคัญเพราะงั้นถ้าหากเราติดใจอยู่กับปัญหานะคะเวลาที่ปัญหาทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย โชคชะตาเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ใจเรายังคงเป็นทุกข์ยังคงผูกพันกับความทุกข์ยากกับช่วงเวลาเศร้าๆดราม่า ความเหนื่อยหน่ายใจกับสิ่งเหล่านั้นเรายังไม่ได้ move on จากปัญหา ปัญหาที่ผ่านไปก็เหมือนไม่ได้ผ่านไปจริงๆอะค่ะมันเหมือนจะกลับมา return ซ้ำๆกับความคิดกับทัศนคติที่เรามีในชีวิต ดังนั้นเวลาที่เราไม่ได้มีกลีบเลี้ยงที่ห่อหุ้มจิตใจของเราเอาไว้ ให้มีความหนักแน่นมั่นคงและโฟกัสในสิ่งที่เราอยากได้และสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันเป็นพลังงานที่ดีกับเราเท่านั้นเนี่ย พอเราไม่มีกลีบเลี้ยงตรงนี้คอยปกปิด ไม่ให้เราไขว้เขวหรือไปยึดติดกับปัญหา เราก็จะไหลไปกับคลื่นต่างๆที่เข้ามากระทบได้ง่ายมาก เพราะงั้นในช่วงเวลาที่เราผ่านพ้นโชคชะตาของชีวิตนะคะ อยากให้ทุกคนระลึกถึง การปกป้องหัวใจของตัวเองอะค่ะ การปกป้องความทุกข์ยากของตัวเองไม่ให้มันอยู่กับเรานานเกินไป ให้จิตใจของเราเนี่ยอยู่กับความเป็นปัจจุบันเข้าไว้อะค่ะ ให้เรามีสิ่งที่ระลึกถึง โอกาสที่เราจะได้รับหลังจากที่วิกฤตมันผ่านพ้น ให้เราคิดถึงพลังงานดีๆที่เราอะมีอยู่ในตัวเราเอง ที่รอวันที่จะเบ่งบานออกมา มากกว่าที่จะกลัวการกระทบของปัญหา ที่เดี๋ยวมันเข้ามาแล้วมันก็จากไป ยิ่งเรารู้สึกยึดติดกับ สภาวะที่เราถูกกระทบมากเท่าไหร่อะค่ะ ปัญหาที่มันเล็กๆเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ กลายเป็นสิ่งที่ติดใจกับเราเป็นระยะยาวตลอดทั้งชีวิตได้ เพราะงั้นขอให้ระวังเรื่องนี้นะคะ ในช่วงเวลาที่เราก้าวผ่านโชคชะตาไม่ว่าจะร้ายหรือดีอะค่ะ ความยึดติดเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ได้รับความอิ่มเอมในชีวิตทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะยึดสิ่งที่เคยดี แต่มันเปลี่ยนไปแล้ว เวลาที่เราอยู่กับปัจจุบันเราก็ไม่สามารถมีสภาวะที่สงบและเป็นสุขกับชีวิตที่มันเปลี่ยนแปลงได้ เพราะเราคิดถึงช่วงเวลาที่เราเคยมีสิ่งที่เราไม่มีแล้ว แล้วเวลาที่เราเป็นทุกข์อะค่ะ เมื่อเราผ่านพ้นจากความทุกข์ไปแล้วเนี่ย หากเราไปยึดติดกับความทุกข์พวกนั้นนะ เราก็จะรู้สึกท้อแท้กับชีวิต เดี๋ยวความทุกข์มันก็กลับมาอีกละ <laughs> มันเพิ่งผ่านไปเดี๋ยวมันต้องมาอีกแน่เลย เราก็จะไปคิดอยู่แต่สิ่งที่ทำให้จิตใจของเราอะอยู่กับความขุ่นมัวของโคลนตมอะค่ะ ทั้งที่เราโตขึ้นจากโคลนตมนั้นแล้วอะ แต่ใจเรายังคิดถึงมันอยู่ มันก็เหมือนความทุกข์พวกนั้นไม่ได้จากเราไปอะค่ะ ดังนั้นเวลาที่เรามีกลีบเลี้ยง หรือว่าสติที่คอยเตือนเราว่าปัจจุบันเนี่ยคือของจริงนะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขในอดีตนะคะ คุณสามารถชื่นชมมันได้ สามารถขอบคุณตัวเองที่ก้าวผ่านมันมาได้ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องกอดเก็บมันไว้นะคะ ขอให้ระลึกถึงการโผล่พ้นน้ำอะค่ะ ไปสู่ที่ที่คุณต้องการจริงๆ แล้วเบ่งบานด้วยความรู้สึกที่คุณงดงามเสมอจากภายใน ไม่ว่าข้างนอกจะเผชิญกับชีวิตแบบไหนก็ตามอะค่ะ จิตใจที่เรารู้สึกได้ถึงความงดงาม สติที่ดึงกลับมาค่ะ กลับมาเชื่อมั่นพลังงานในตัวเอง กลับมารักสิ่งที่เราเป็นในแบบที่เราเป็นจริงๆ โดยที่ไม่ต้องถามว่าสังคมหรือว่า คนอื่นๆนะคะจะมีทัศนคติกับเรายังไง ยิ่งเราไปฟังคนอื่นมากเท่าไหร่ กลีบเลี้ยงที่จะปกป้อง สติที่จะดึงกลับมาไว้กับตัวเราเนี่ยมันก็จะยิ่ง บอบบางลงนะคะเพราะงั้นเวลาที่เรากลับเข้ามารู้สึกถึงความสุขความสงบความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยมันจะเป็นความศรัทธาที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยก้าวผ่านพ้นทุกๆโชคชะตาที่แรนดอมเข้ามาเจอเราเสมอ มันจะเป็นพลังข้างในอะค่ะที่เรารู้สึกได้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหรือถึงมันจะอยู่อย่างเงี้ยไปอีกนานเราก็สามารถที่จะอยู่กับมันอย่างที่มันเป็นได้จริงๆโดยที่ไม่ต้องกลัวว่า มันจะต้องผ่านจุดนี้เราจึงจะมีความสุข หรือมันจะต้องกลับไปเป็นจุดเดิมเราจึงจะมีความสุขเราอยู่กับความสุขที่เราเป็นนะคะความสุขที่แท้จริงของดอกบัวไม่ใช่ช่วงเวลาที่นางโผล่พ้นน้ำและเบ่งบานนะคะความสุขของนางคือช่วงเวลาที่นางได้เติบโตจากโคนตมจนถึงระยะของการเบ่งบานดังนั้นทุกช่วงเวลาของชีวิตมันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถประสบกับ ค่าประสบการณ์ที่เราเรียนรู้เติบโตและมีความสงบสุขกับมันได้เสมอเมื่อไหร่ที่เราไปคิดถึงแค่สิ่งที่เราอยากได้กับสิ่งที่เราไม่อยากได้เนี่ยเราจะลืมอะค่ะว่า สติเนี่ย คือจุดที่ทำให้เราค้นพบความจริงแล้วความจริงนั่นแหละคือความสุขที่สุดของเรา ความจริงไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามอะค่ะถ้าเราไม่ยึดถืออดีตที่เราเคยจดจำว่าอะไรคือสุขอะไรคือทุกข์เราจะอยู่ที่ไหนเราก็มีความสุข คนที่ไม่เคยรวยมาก่อนอะ เขาก็มีความสุขได้ในวิถีชีวิตที่เขามี เพราะว่าเขาไม่ได้มีค่าประสบการณ์ในอดีตที่จะเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตณปัจจุบันของเขา ดังนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเงินมากแค่ไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอดีตคุณเคยเป็นใคร มันขึ้นอยู่กับว่าคุณศรัทธาในปัจจุบันของคุณหรือเปล่า คุณศรัทธาใน ความงดงามภายในที่กลีบเลี้ยงนั้นห่อหุ้มคุณเอาไว้หรือเปล่า หากคุณศรัทธาภายในตัวเองแล้วจริงๆ คุณศรัทธาในปัจจุบันที่มีคุณค่าของคุณแล้วจริงๆ คุณไม่หวั่นเกรงต่อโชคชะตา คุณจะเป็นดอกบัวที่เติบโตอย่าง เป็นไปในวิถีของมันนะคะ โดยที่ไม่ได้รอที่จะโผล่พ้นน้ำ คุณจะโตแค่ไหน คุณก็มีความสุข คุณก็รู้สึกได้ถึงการเป็นดอกบัวเหมือนกัน คุณก็รู้สึกได้ถึงความงามที่อยู่ข้างในกลีบเลี้ยงที่รอวันเบ่งบานเหมือนกัน ดังนั้นสติที่ดำรงอยู่กับปัจจุบันขณะและตระหนักถึงความงดงามภายในนะคะ จะเป็น พลังงานนะคะ ที่ช่วยให้ใครหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับสิ่งเร้าต่างๆรอบตัวโชคชะตาต่างๆที่แรนดอมไปมาในชีวิตเนี่ยได้อย่างมั่นคงหนักแน่น และมันจะเป็นความสุขลึกๆอะค่ะที่เรารู้สึกได้ว่า ไม่ว่าเราจะถูกห่อหุ้มด้วยชีวิตแบบไหนอะค่ะ เราก็เป็นหนึ่งในดวงจิตแบบเดียวกันกับทุกๆดวงจิตที่ แสดงตัวตนในรูปแบบที่หลากหลายอยู่ในโลกใบนี้ ความงามภายในของทุกคนไม่มีใครแตกต่างกันเลย ไม่ว่าคนคนนั้นจะถูกห่อหุ้มด้วยร่างกายแบบไหน ชีวิตแบบไหน สังคมแบบไหน เราสามารถงดงามจากภายในได้เสมอค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ยึดกับสิ่งที่อยู่ภายนอกที่เข้ามาลบเล้าจิตใจของเรานะคะ สติที่ดึงกลับมาเป็นกีบเลี้ยงที่คอยปกป้องความงามของดอกบัวเนี่ย มันจะทำให้ความงดงามภายในของทุกๆคนนะคะ มันยังคงสวยงามเสมอ มันยังคงเป็นหนึ่งเดียวกับเส้นทางชีวิตของคุณเสมอ คุณจะไม่เขวไปกับน้องปลานะคะ แล้วก็โคลนตมหรือว่ากระแสน้ำที่พาคุณซัดสายไป เพราะคุณรู้ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ คุณจะโผล่พ้นน้ำและเบ่งบาน เพราะว่ามันเป็นเส้นทางของชีวิต ยิ่งเราเรียนรู้จักชีวิตแล้วปล่อยชีวิตให้อยู่กับทุกๆอย่างอย่างที่มันเป็นได้โดยที่จิตใจเราไม่หวั่นไหวมากเท่าไหร่ ค่าประสบการณ์ในการเติบโตของเราก็จะยิ่งมากมายขึ้นเท่านั้น สักวันหนึ่งมันก็จะโผล่พ้นน้ำและงดงามในแบบของมันเอง เพราะงั้นก็เป็นอีกคลิปที่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอให้ชื่นชมความงามภายในค่ะ และเชื่อว่าโชคชะตาใดๆก็ไม่อาจจะทำลายความมั่นคงในเส้นทางจิตวิญญาณแล้วก็การตระหนักรู้ในตัวของเราได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ